สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับพวกเรา Ex-Play ก็วันนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการเรานั่นก็คือ Deck Breakdown จะเป็นช่วงที่เราจะมาแตก list ทั้งตัวของการ์ดตัวของ deck แล้วก็อธิบายความสามารถต่างๆ และเหตุผลที่เลือกใช้ ก็ list ที่เราเลือกกันมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกจริตหรือว่าถูกใจทุกคน เพราะฉะนั้นหากใครอยากจะเพิ่มหรือ อยากจะเพิ่มหรือลดการ์ดลงไปก็สามารถเอาไปจัดเรียงหรือจัดการใหม่ได้เลยนะครับผม โอเคกับสำหรับ list แรกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือ คอนแทรคเตอร์ เฮร่า ตัว deck จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคสำหรับใบแรกของเรานะครับผมที่เราจะใส่ลงไปใน deck ก็คือตัวเล่นหลักของเราอย่าง คอนแทรคเตอร์ เฮร่า ที่ใส่สามใบครับผม
โดยที่ Contractor Hera เนี่ย จะมี skill Neo Core Charge โดยที่จะชาร์จ Devotee Concussor แล้วก็ Orc Wizard จะมี skill แรกก็คือ จ่าย สี่ เม็ดไปวอย จากนั้นบวก สี่เขา นำการ์ด จาก trash ออกนอกเกมและใช้เอฟเฟกต์เมื่อ summon ของ Orc Wizard อ่าเขาหก Contract Field อ่า การ์ดในหลุมที่เป็นเผ่า Devotee Concussor และก็ Orc Wizard แต่
ก็คือต้องเป็นอย่างน้อยอ่ะสองเผ่า
ใช่เรามีอย่างน้อยสองเผ่า
อ่า
จะไม่รับ F ในหลุม
โอเค แต่ใบนี้นะครับ เราก็เลยเป็นสามใบใน deck เรามาดูกันที่สปิริตกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรื่อง Nexus เดี๋ยวเราไปดูกันทีหลังนะครับ เอาเป็นสปิริตก่อนแล้วกัน ในที่นี้เราเริ่มจากตัวเล็กก่อนนะครับ โอเคสำหรับใบแรกที่เราจะใส่ลงไปใน deck นะครับ ก็คือตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ ตัวนี้นะครับผม
ใบนี้เก่งมากๆ เมื่อลง ถ้าเกิดมี Contractor Hera อยู่ จั่วหนึ่ง จั่วสอง ถ้าเกิด ใบนี้ตายถูกทำลาย ถ้าเกิดเรามีเขาแปะมากกว่า เลือกทำลาย Spirit Ultimate คู่ต่อสู้หนึ่งใบ
อืม โอเค แล้วอีกหนึ่งเอฟเฟกต์นะครับ หลักๆของมันก็คือการเมื่อมันถูก move มันจะอัญเชิญตัวเองจากหลุม แต่ก็ต้องจ่าย trash นะครับผม ไม่ใช่จากหลุม จากที่มันถูก move ลงไป ก็อาจจะต้องอัญเชิญโดยจ่ายจ่ายค่าคอร์สปกตินั่นเอง ไปที่ใบต่อไปครับ กับตัวนี้ น้องเมย์ของเรา
ใบนี้บอกว่า เมื่อลง เมื่อโจมตี turn ละครั้ง อ่า โม่ deck หนึ่งใบ จากนั้น move หนึ่งใบ และ ทำลาย Spirit Ultimate ที่มีหนึ่ง core หรือหรือต่ำกว่า
โอเค
แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถ move ได้ cost Nexus จะบวกสอง
อ่า ก็เป็นตัวช่วยฟาร์มนั่นเอง
เอามา ทำลาย
อ่า
การ์ดปิดหลุม
โอเค อ่ะ ตัวนี้ใส่สองนะครับ อ่ะ ลืมบอกไปว่าตัวเมื่อกี้สามใบนะครับ เพราะเป็นตัวฟาร์มหลัก อีกหนึ่งใบของ deck เหมือนกัน กับอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้ครับ
อันนี้ อันนี้เป็น อันนี้สามารถหาการ์ดใบอื่นมาแทนได้
ในส่วนตัวของฝั่งเราที่เราจัด deck ก็คิดว่าใบนี้คุ้มที่สุดสำหรับ deck list นี้นะครับผม
อันนี้เป็นก็อตซีนะครับเมื่อลงเปิดสามนำมาไคและแกมบ็อกเกอร์สีม่วงอย่างละหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือทิ้งเอาเป็นตัวช่วยโม่ช่วยหาของ
โอเค
deck นี้ส่วนใหญ่จะเป็นมาไคหมดเลย
นั่นคือเหตุผลที่เราเลือกใส่ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่มี จะใส่เป็นตัวฟาร์มตัวอื่น หรือว่าจะเป็นก๊อตซีเก่าก็ได้นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ใส่ลงไปใน deck สองใบนะครับ ตัวต่อมาสุดหล่อของเรา ลาโชนั่นเอง
ลาโช
การ์ดที่โดน limit เหลือหนึ่งใบ เหตุผลก็คือ
โม่สี่เมื่อลงโม่สี่จั่วสองคุณได้ value หกใบแน่ๆ
ก็คือลงหลุมสี่ใบ อีกสองใบขึ้นมือ แล้วก็ถ้า combo ดีๆกับไอ้นี่ นั่นแหละ
เด็กคุณหมดแน่
<laughs> deck หมด ชัวร์ชัวร์
และการ skill เวลสองถ้าเกิดคุณมี soul core อยู่ใน trash
คอร์ดิกซัส
จะบวกสอง
จะบวกสองมาต่อไป ตัวนี้ นี่ครับ คอร์สหกตัวนี้
ตัวนี้ตอนแรกที่ผมเห็น skill ดูถูกมันมากๆ skill เมื่อลงชุบคอร์สแปดที่เป็นออฟวิสาลงไปหนึ่งตัว
อืม ใช่ คอร์สแปด เลขแปด
อ่ะ อ่ะแล้วทาง deck
อ่า แล้วทั้งเลขเดี๋ยวผมจะ
คุณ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 มีคอร์สเก้าไหม
spoil ให้ดูแล้วกันว่าหลักๆ เลขมันเจ็ดแปดเจ็ดแปดทั้งนั้น
อ่ะ
นี้
ทำลายคอสามอ่าคอสามต่ำหนึ่งตัว
อ่า คอสามเม็ดต่ำนะครับ ค่อนข้าง เอาจริงก็ค่อนข้างโกง แค่ skill แรกก็โกงแล้ว แต่ตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ สุดหล่อที่เหลือ เอ่อ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ใบนี้ค่อนข้างแพง บอกก่อนว่าค่อนข้างแพง กับ Death Lord เอ็กซ์
เดด ลอร์ด
วี
เดดลอร์ดอ่ะ skill บอกว่าเมื่อลงจะทำลายบวกหนึ่งเขาจากนั้นเทละครั้งชื่อเดียวกันทำลายเวลสองของเราและคู่ต่อสู้กี่ใบก็ได้และ
ต่อหนึ่งตัว
นำคอจากวอยมาวางที่มัน
อ่า ใช่ครับ มัน boost คอ แล้วเด็กมัน
เพิ่มเขา
แล้วมันตายได้ แล้วมันเพิ่มเขาได้อย่างต่ำสองเขา แล้ว skill ข้างล่าง
ถ้าเกิดสปิริตเราถูกทำลาย
อืม
นักสู้ห้ามจั่วแอค
ครับ ซึ่งถามว่าใบนี้ หาตัวแทนได้ไหม ก็หาได้ เพราะใบมันค่อนข้างแพง เอาตรงๆใบมันแพงมาก
มีอ่าสามารถใส่ของใหม่ก็ได้ไม่ต้องใส่
อ่าใช้เป็นของใหม่แทนก็ได้นะครับผมสำหรับใบนี้ เราก็ใส่ลงไปใน deck สองใบ โอเค ต่อมาจะเป็นสุดสวยของเรากับ เอ็กซ์ วี เอ้ย เอ็น เอ็กซ์ อ่า ให้เป็น Bird นะครับผมใบนี้ เอา skill บนเงื่อนไขข้างบนก่อนก็ได้
อ่าเมื่อเราเสีย life
อือฮึ
และเรามี life สามหรือต่ำกว่าและมีสีเขาสามารถใช้
ยืนนี้นะครับ
effect burst จากหลุมได้
อ่า เกมละครั้งชื่อเดียวกัน
ใช่เขียนครั้งชื่อเดียวกันและ
เนาะ
effect burst
เอฟเฟกต์ Bird นะครับผม
เมื่อสปิริตอัญเชิญหรือ advance เปิด burst จากนั้นเลือกสองตัว คอเลเวลบวกสอง
อ่า ชี้สองตัวคอได้ไปบวกสองเลย
และ
แล้วก็ skill เมื่ออัญเชิญเมื่อโจมตี
เมื่อ ปัดสองเม็ดหนึ่งตัว
ใช่ไหม
สูญสลายจั่วสอง
โอเค ก็ หลักๆคือเอามาช่วยฟาร์ม นะครับ
ด้วยฟาร์มปัดปัดเม็ด
ปัดได้ช่วยฟาร์มได้ค่อนข้างเก่ง ก็ ใส่ลงไปใน deck สองใบ
หรือจะใส่หนึ่งก็ได้เพราะ
อาจจะใส่หนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่า deck นี้มันชุบอยู่แล้ว มันมีการ์ดชุบสำคัญอยู่หนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวไปดูใบต่อไปกันก่อน ก็เป็นตัวที่ สำคัญใน deck สุดๆ สำคัญกว่า X X X ใหม่มันอีก กับ Beelzebub เอ็กซ์ วี
คุณคุณไม่ต้องไปหามันใส่ก็ได้
ไม่ถ้าไม่มีงบจริงๆ ไม่ต้องไปใส่มันก็ได้นะ ไอตัวเนี้ย เพราะว่าใบนี้มัน ต่อหนึ่งใบเนี่ยค่อนข้างแพงเลย
แพงแพง
โอเค มาดู skill กันดีกว่าว่าเหตุผลที่มันแพงสำหรับ deck เนี่ยมันคืออะไร อ่า
อ่า เอฟเฟกต์ burst
ก็คือ
เมื่อ Spirit Ultimate อัญเชิญหรือว่า
ดึงโคลิน
Advent
อ่า
อัญเชิญลงมา
อัญเชิญตัวมันก่อน แล้วก็จากนั้น skill ข้างล่างครับ เมื่ออัญเชิญ
ใช่ มันเป็นเมื่ออัญเชิญ
มาเป็นเมื่ออัญเชิญ ไม่ใช่ effect burst ไม่ใช่ลงจาก burst แต่เป็นเมื่ออัญเชิญ
สามารถชุบ มาไค หรือ คอสสีต่ำ
คอสี่ต่ำ
สีม่วง
ได้รวมกันสามใบ
ไม่เกินสาม
อ่า ไม่เกินสามใบ
ลงมา
ใช่ แต่ว่าเป็นเทละครั้งชื่อเดียวกันเนาะ
ใช่และ skill ล่าง
อยู่ล่างครับผม
เคิร์สอ่า กรันเคิร์ส
อ่า เป็น curse ใหม่
เมื่อ สปิริตของเรา leave field
อ่า ออกจาก field อะไรก็ได้ แต่ออกจาก field
สามารถจั่วหนึ่ง
แล้วก็เทละครั้งชื่อเดียวกัน
หนึ่งเลือดแทน
ใช่ครับ ยิงเลือด trash ครับ ตัวนี้ แต่เป็นใน turn เราเนาะ อันนี้เป็นใน turn เรา ซึ่งที่มันเก่งหลักๆเลย เพราะมันเป็นเมื่อลงนั่นแหละครับ กับนี่ สามารถกดนี่ได้
แล้วทั้งเด็กคุณเป็นมาใครหมด
คุ้มๆใบนี้กับใส่สามใบ จริงๆแล้วสองใบก็ได้ หนึ่ง หนึ่งใบ หนึ่งใบไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้า ถ้าอยากจะใส่จริงๆก็แนะนำสองใบแล้วกัน ต่อกันที่ อ่า X เก่าของเฮรานะครับ Jurassic Door
เจเนซิกดอไม่ใช่จูราสสิก
<laughs> อ่าปะกับ skill แรก
สกิล
skill บนสุดก่อน เอาตัวนี้ก่อน
อ่าเอฟเฟกต์เมื่อ
เอฟเฟกต์มาโดนทิ้งนะครับผม
เอฟเฟกต์เมื่อโดนทิ้งคุณสามารถ จ่าย
จ่าย cost ของมัน
คอร์ส ลงเพื่ออัญเชิญมาแทน
อ่า แทนการ
ทิ้ง
ทิ้งได้ ก็เท่ากับว่าก่อนจะลงหลุมก็อัญเชิญแทน อัญเชิญก่อน นะครับผม แล้วก็ skill แรก skill เมื่ออัญเชิญ
โม่ deck หนึ่งใบ
อ่า
ถ้าเกิดเป็นเผ่าออวิสาหรือ เมจิก เน็กซัส
เอาไปใส่ที่นี้คือสปิริต อ่าสปิริต
สปิริต
การ์ดสปิริต
สปิริต ต่อคอร์สนั้น
ต่อ cost หนึ่งใบของการ์ดที่เอาลงหลุม
ส่งหนึ่งเม็ดแทสสปิริตอัลติเมท
ใช่ครับปัดหนึ่งเม็ดบนสปิริตอัลติเมทลง trash แล้วก็ skill ล่างครับ
อ่าเวลสองเวลสาม
อ่า เมื่อตายเมื่อตี
เมื่อตายเมื่อตี
ย้ำว่าถูกทำลายเนาะ
ทำลาย
ถูกทำลาย
คู่ต่อสู้เลือกหนึ่งตัว
กินตัวเอง
ทำลายตัว
อ่า แทงตัวเองนั่นแหละ
จากนั้นไคโฮ
สองเม็ด จากแกนบล็อกสีม่วง
หยิบการ์ด สีม่วงหนึ่งใบจาก trash ขึ้นมือ
ใช่ครับ เป็นการ์ดวนหลุม เป็นการ์ดวนของให้ ก็ใส่ไปเลยสาม
อ่ะถ้าเกิดคุณจะเล่นเฮล่าคุณยังไงคุณคุณ
คุณก็ต้องหาใบนี้
มันหาง่ายแล้ว
ซึ่ง อ่า ถ้าไม่ ถ้าเกิดคุณไปแข่งมาแน่ๆ คุณก็ได้คู่หนึ่งอะครับ หลังจากที่คุณสมัคร หรือว่าในกลุ่มในบอร์ดก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นละตอนนี้ ก็หามาใส่ได้นะครับ เป็นคู่กับแกนบล็อกเก่า
บังคับบังคับ
บังคับเลย บังคับต้องใช้เลย ต่อมาจะเป็นตัวของ เฮร่าใหม่นะครับ ก็คือคอร์สแปดตัวนี้ อ่า เป็นตัวคิงเกนหรือว่ามินิเฟสนั่นเอง
อ่าเป็นไม่ได้ไม่ได้เฟส
มินิเฟสในแอคทั้งสองฝ่าย
เข้าห้า
อ่า เข้าห้าครับ จากคอนแทคเตอร์เฮร่า
แต่ skill บนเขียนว่าถ้าเกิดใบนี้โดน
โดน move จากหลุม
อ่า อ่าโดน move
อ่า จาก จาก trash
สามารถ manifest โดยถือว่าจ่าย soul core
ใส่ soul core ได้ ก็คือ manifest ฟรี แต่ว่าเงื่อนไขก็เหมือนเดิม ใช้เงื่อนไขเดิมอยู่ ต่อมา skill เมื่อเชิญเมื่อตี
ปัดสองเม็ด Spirit Ultimate ลง reserve จากนั้น
ลง reserve
สามารถ move หนึ่งใบเพื่อที่จะปัดอีกสองเม็ดลง reserve ได้
เป็นตัวช่วยเคาน์เตอร์เกม
ปัดสี่เม็ด
เป่าปัดสี่เม็ดนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับ
คุณเอาไปใช้กับไอ้คอนเทคเตอร์ฮีร่าหน่อยก็ปัดแปดเม็ด
กับ อืม
จับได้บอร์ดด้วย
ต่อมา จะเป็น X ใหม่ของ เฮร่า นี่ครับผม อ่า
BS Door
โอเค
อ่า
skill บนก็คือเมื่อมันถูก move จะเชิญแทน โดยจ่ายคอร์สปกตินะครับผม อ่ะ เป็นต่อไปเป็น skill เมื่อลงเมื่อตี
ทำลาย Spirit Ultimate หนึ่งใบที่มีคอสองเม็ดหรือมากกว่า จากนั้นไคโฮ
อืม
มาที่สปิริตนี้หรือว่าไป trash เพื่อที่จะปัดสองเม็ด จาก reserve ไป trash
อืม ก็ แทงได้ ปัดได้ อ่า แต่ว่าเงื่อนไขไคโฮก็คือต้องจากเฮร่าเนาะ จากแกนบล็อกม่วงใบอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นเฮร่าเท่านั้น
ไม่ได้
แต่จะเป็นเฮร่าอะไรก็ได้ จะเก่าหรือใหม่ได้หมด ส่วน skill ข้างล่างนะครับผม ก็คือเมื่อ ตัวมันเห็น เห็นการ์ด trash move ตัวมันจะ fix สามซิม ครับผม ไม่ ไม่ได้บอกว่าตัวเดียวนะ ถ้าเกิดคุณยืนสามตัวอย่างนี้ แล้วมันมีการ move หนึ่งรอบ ก็จะ fix สามซิมทุกตัว ถือว่าโกงนะ เอาจริงๆตัวนี้เก่งเลย
เก่งมากๆ
ก็บังคับใส่สามเหมือนกับตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยเป็นในเชิงคุมบอร์ด ตัวนี้เป็นในเชิงปิดเกมนั่นเอง ตัวนี้ปิดเกมได้ง่ายมาก
คือสิ่งที่นี่คือสิ่งที่เฮล่าไม่สามารถทำได้
ใน deck เก่า แต่ deck ใหม่ทำได้แล้ว คือการปิดเกม
แต่แต่ถึงแม้ไอ้ deck เก่าจะมีออกเบรกก็ตาม
ใช่ ถึงแม้ deck เก่าจะเป็นออกเบดหรือว่าสายยิงเลือดอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่รุนแรงเท่าตัวนี้ในมุมมองของพวกผมนะครับ อีกใบหนึ่งเป็นใบสำคัญ
เป็นแบบ เออไม่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
จะใส่หรือไม่ก็อยู่ที่ดุลยพินิจ จะเปลี่ยนไปใส่ จะเปลี่ยนไปใส่ตัวนี้สามใบ ใส่ไอ้นี่สามใบหรือใส่อะไรก็ได้ แต่ใบนี้ผมเลือกมาเพราะว่า
หาเอาหา
เอาฮาด้วย แต่ถามว่าถ้าติดมันก็ค่อนข้างเก่ง เพราะว่าอย่างที่อธิบายไปกับ สปิริตแต่ละตัวเนี่ย มันจะมีแค่ปัด spirit ultimate ซึ่งถ้าเกิดอีกฝ่ายนึงเอา core ไปดักไว้บน Nexus deck นี้ก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ใบนี้ครับ มันจะช่วยชีวิตคุณ กับ
เอ็น เอ็กซ์
สีม่วงของ Hades ที่มี skill แรกก็คือ
นะ
เป็นสปิริตสีม่วงออก field แต่ละครั้งชื่อเดียวกัน มันจะอัญเชิญจากหลุมโดยจ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วก็
จ่าย
skill ล่างคือเมื่อลง เป็นนำสปิริตนำ core บน spirit ultimate คู่ต่อสู้สามเม็ดลง reserve แต่ว่า
แต่ถ้าเกิด มาจากแคส
ลงจาก trash ก็จะเปลี่ยนเป็นไร้สี แล้วก็ปัดห้าบน field ลง reserve แทนคือเมื่อคู่ต่อสู้ทำการอ่า boost core จาก void โดยเอฟเฟกเนาะ core ที่ boost จะมาที่ตัวมันแทนนะครับ เป็นตัว surprise shot ตัวหนึ่งเลย เผื่ออีกฝ่ายมันไปดัก core ไว้บนที่ที่เราแปะแตะมันไม่ได้อ่ะตัวนี้มีจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้
แต่มันอาจจะทำให้ไอ้ Genesis Door มันเออได้
ใช่ ไปดูกันที่ Nexus กันเลยกับ Nexus ใบแรกครับ เป็นตัวของเฮล่าเก่านั่นเองแกวอลเกอร์เฮล่า
อันนี้ก็
บังคับใส่
ใส่อยู่แล้ว
บังคับใส่พร้อม
หาง่ายด้วย
ฟิเดซิกเลย ใช่ เพราะว่ามาคู่กัน
อ่าก็ skill ต้องคอชาร์จเนาะ อ่าชาร์จเผ่าออฟฟิศา
มันชาร์จออฟวิสาดมัน
เวอร์วอล์กเกอร์
เวอร์วอลเกอร์
แล้วก็อวตาร
อ่าแล้วก็บาต้าด้วยนะครับสามเผ่า
อ่าก็ skill แรกก็ อ่าจ่ายสี่ไปวอยจั่วหนึ่งแล้วก็เลือกออฟฟิศาจากบนมือหนึ่งใบ ทิ้ง ลง trash จากนั้นใช้ skill เมื่ออัญเชิญ โดยถือว่าไร้สี
อ่าแล้วเป็นความสามารถของตัวมัน อ่ะอ่ะตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยสองตัวนี้ความสามารถใกล้กันก็คือ ตัวนี้มุอ่าจั่วทิ้งแล้วใช้อัญเชิญ ตัวนี้ move จากหลุมแล้วใช้อัญเชิญ
สามารถ สามารถใช้สองครั้งติดต่อกันได้
ใช่สามารถใช้ตัวนี้ก่อน จั่วทิ้งแล้วก็ใช้ตัวนี้ตามได้ แล้วก็ทั้งคู่จะถือว่าเป็นตัวของความสามารถของตัวมันเอง
คือถ้าเกิดไปเจอพวกกันสปิริตเมจิกอัลติเมท
อ่าการ spirit magic ultimate อะไรก็แล้วแต่ อันนี้เป็นความสามารถ Nexus แต่ทั้งคู่เป็นไร้สีนะครับ เพราะฉะนั้นชิวสีกันไม่ได้นั่นเองก็ใส่สามเนาะ แล้วก็มีอีก skill หนึ่ง skill ล่างแอคแอคอ่าจบ end step คู่ต่อสู้เนาะ เป็นต้องมีหกเป็นเป็นตัวมัน คู่ต่อสู้ทิ้งมือหนึ่งอ่านะครับ ก็ใส่สามบังคับใส่สามเลยแบบนี้ ต่อมาจะเป็นตัวของบ้านใหม่เฮล่าโอเค
จริงๆอ่ะมันจะมีอีกบ้านหนึ่ง
ใช่ มันจะมีอีกหลังหนึ่ง
ล็อกแฮนด์
ชื่อว่า Lock Hand นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ใบนั้นความสามารถใกล้เคียงกันได้เลย
skill เวลสองเวลสองใกล้เคียง
ใช่ skill เวลสอง skill เดียวกันได้เลยแต่ต่างกันที่
ก็คือ
skill หนึ่ง
โดยที่ใบนี้บอกว่า อ่า เมื่อวางถ้าเกิดมีคอนแทคเตอร์เฮล่าอยู่โม่หนึ่งแล้วก็จน
ครับผมส่วน skill เวลสองก็คือ
อ่า ถ้าเกิดจะเราสามารถลงออฟฟิศจาก trash โดยการจ่าย soul core ร่วมกันได้ ที่ผมใส่มาแทนล็อกแฮนเพราะมันคือสี่ลดหนึ่ง
เพราะแค่มันสี่ลดสอง
สี่ลดสองสี่ลดสอง
อ่าอันตัวนี้จะเป็นสี่ลดสามแทน
แต่ใส่จะใส่ล็อกแฮนก็ได้
ใช่ ใครที่สะดวกล็อก hand ก็ใส่ล็อก hand ได้ มันต่างแค่ skill แรกนะครับ ส่วน skill สองก็เหมือนกัน ต่อมาอันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเล่นสีม่วง ก็เป็นสามัญม่วงดีๆนี่เองก็คือโลกม่วงนะครับ
ลบม่วงก็เอามาจั่ว
เอามาจั่วครับ เมื่อลงจั่ว แล้วก็เมื่อสปิริตคู่ต่อสู้โจมตี ก็จะเราสามารถส่ง core หนึ่งเม็ดของมันอะลง trash ได้ ก็เอาไว้กันพวกสแปมตี พวกสแปมที่มันยืนเม็ดเดียวอะครับ ก็จะโดนโลกม่วงขัด ส่วนหน้าหลังก็ไม่ต้องสนใจมัน เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราเอาหลักๆก็คือ skill แรกกับ เอาหลักๆก็คือเอาลงมาจั่วนั่นแหละ ต่อมาจะเข้าสู่ magic นะครับ กับใบแรกก็คือ Snake Vision นะครับ โดนแสดงหรือทิ้งโดยสีม่วง หยิบมันขึ้นมือแล้วบวกหนึ่ง core บนแกนบล็อกม่วงของเรา แล้วก็ skill ล่างของมันก็คือแฟดเนาะนำ core บนสปิริตทุกใบของคู่ต่อสู้อะลง reserve จนกระทั่งเหลือตัวละหนึ่งเม็ด แล้วก็จ่าย core ไอ้นำ core หนึ่งเม็ดจากแกนวอล์กของเราเนี่ยไปวอยเพื่อปัดหนึ่งเม็ดหนึ่งลง reserve ต่อมาใบนี้อ่ะอธิบายเลย
Reverse Crux
อืม
ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดถูกโม่โดยสามารถของเฮรา นำขึ้นมือแล้วก็บวกหนึ่งคอที่แกนบล็อก
อ่าส่วน skill ล่างก็คือ
กิวบอกว่า
โอเค ก็เมื่อกี้ครับ เรามีปัญหาหนึ่งกับการอธิบาย skill การ์ดของ Reverse Cruise หรือการ์ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้นะครับ โดยที่เราจะไปบอกว่ามันคือ skill เดียวกันกับ Scapegoat แต่เราลืมอธิบายว่า Scapegoat skill มันคืออะไร จะทำให้คนที่ไม่รู้จัก Scapegoat เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ skill เพราะฉะนั้นเราจะมาอธิบาย skill หนึ่งรอบนะครับ ก็คือความสามารถของมันเนี่ยจะใช้ใน turn เราไม่ได้ เราจะสามารถเชิญการ์ด Orc Wizard หนึ่งใบจาก trash เราได้โดยจ่ายโดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์เมื่ออัญเชิญจะไม่ทำงาน และก็เมื่อจบการต่อสู้จะทำลายสปิริตที่ถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์นี้ลงนะครับผม นี่คือเอฟเฟกต์ของ Reverse Cruise หรือว่าการ์ดที่เราลืมอธิบาย skill ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ หลักๆ ใบนี้เอามาใช้กับเจ้าตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้มันแทบจะเป็น engine ของ deck ที่โคตรเก่ง คือขาดมันไปเหมือนขาดใจเหมือนกันนะตัวเนี้ย
กัดกันกัดกัน
เป็นทั้งการ์ดกันได้ทั้งกันได้ทั้งบุก แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่ามันชุบออกมา skill มันลงไม่ติดแต่ว่าหลังจากจบ battle นั้นที่มันใช้เนี่ย ตัวนั้นก็จะลงหลุม
ตายถูกทำลาย
ใช่ถูกทำลาย
ทำลายไปเลย
ทำลายไปเลย ซึ่งก็จะพ่วงกับ skill นี้ที่มันสามารถกินสปิริตอีกฝ่ายหนึ่งได้หนึ่งตัว แล้วก็ไคโฮสองเม็ดเพื่อหยิบสีม่วง ใช่ครับ มันหยิบไอ้นี่กลับขึ้นมาชุบตัวเองแล้วก็ loop สองใบนี้ได้ ต่อมาอีกใบหนึ่งจะเป็นใบชุบอีกหนึ่งใบคือตัวนี้ อ่า
Return Seven Shogun
skill บนสุดบอกว่า
อ่าเมื่อถูกแสดงหรือถูกโม่โดยความสามารถของสีม่วงนำมันขึ้นมือ คือแฟดบอกว่า จ่ายสามทำลาย Spirit Ultimate ที่นอนอยู่หนึ่งตัว
ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่สาม บอกว่าจ่ายคอร์สปกตินั่นแหละ
อ่า จ่ายคอร์ส
อ่า มันลดสามไม่เฉย
อ่า จากนั้นเดิน
ยิงหนึ่งตัวนอนก่อน
ยิงหนึ่งตัวนอนไม่ไม่หนึ่งตัวนอน
ไอ้ไม่ยิงหนึ่งตัวนอนหรือ
หรือ จ่ายหนึ่งจากแกนวอล์กเพื่อชุบเซเว่นโชกุนจากหลุม
อ่า ครับผมเซเว่นโชกุนนะครับ
ลง
ย้ำว่าเซเว่นโชกุนก็คือ ก็คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้สองตัวเนี้ย ตัวเนี้ย กับ ไอ้เดดลอดเนี่ย มาเป็นเซเว่นโชกุน ต่อมาจะเป็น magic ใบสุดท้าย ไม่ใช่ครับว่าใบสุดท้ายของ deck เลย กับใบกันสามัญม่วง เดทเมน มีความสามารถหลักๆก็คือ Magic Bullet ครับ เมื่อ life เราลดปามันจากมือได้โดยไม่ต้องจ่าย cost แทง spirit call สามเม็ดขึ้นหนึ่งใบ หากเรามีหนึ่งเขามากกว่าจะทะลุ deck เนี่ย deck ของเฮล่าเนี่ยครับ ข้อเสียหลักๆของมันก็คือมันจะแพ้สีขาว เพราะ deck ขาวเดี๋ยวนี้ครับ มันไม่กันสีละ มันจะเป็นกันกันตรงๆเลยกันสปิริตกันไม่รับเอฟเฟกต์อะตรงๆเลย ซึ่ง deck เนี่ยมันไม่มีทะลุ โดย base deck ของมันเนาะไม่มีทะลุ มันจะมีแต่แค่ไร้สี ใบนี้จะเป็นใบที่เอามาช่วยกันได้ แนะนำว่าใส่ หนึ่งถึงสอง ก็ได้ แต่ว่าอันนี้เลือกใส่หนึ่ง มันก็ค่อนข้างที่จะเสถียรอยู่แล้วในตัวของมันนะครับ ก็นี่จะเป็นหน้าตา list คร่าวๆของ deck เฮล่านะครับ ไม่รู้ว่าคลิปไฟจะมาก่อนมาหลัง แต่ว่านี่คือ list ของเฮล่า คอนแทคเตอร์เฮล่าที่เราหามาได้ อย่างที่บอกไปว่าตัว list เนี่ยหลังจากที่คำนวณมาแล้วเนี่ยราคามันค่อนข้างสูง เรียกได้ว่าสูงมากๆเลยสำหรับ deck เริ่มต้น ซึ่งมันก็จะสูงจากใบนี้ที่เป็นเบลเซบีสเดดลอดอาโลกม่วงที่แพงอยู่แล้วเนี่ย อันนี้สามใบเนี่ยจะแพง แต่ที่เหลือก็คือหาได้ในบล็อก แล้วก็ตัวนี้ก็ราคาไม่ได้สูงมาก จะหามาใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตัวนี้ ส่วนอันนี้ก็หาได้ในงานงานแข่งหรือว่าตามบอร์ดปกติมีราชูรับในในไทยก็มีถูกๆเยอะแยะไป เดไอพวกนี้การ์ดพวกนี้ก็ถูกทั้งนั้นแหละไอพวกเนี้ยที่มันไม่ได้อยู่ในบล็อกเนี่ยหาได้ แต่ใบเนี้ยหายากนิดนึง ราคาค่อน ค่อนข้างแพงนะในในเชิงเป็น common เนี่ยก็ใบละเท่าไหร่แล้วตอนที่เราได้มาร้อย ร้อยกว่าบาทเลย หลักร้อยเลยใบเนี้ย ซึ่งมันค่อนข้างแพงนะใบเนี้ย จะใส่เป็นก็อตซีกที่หาได้หรือว่าใส่เป็นตัวฟาร์มก็ได้ ก็ decklist คร่าวๆของเฮร่าก็น่าจะประมาณนี้ นะครับ ไม่น่าจะ ต่างกันไปเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน Bird War ไดวอก็นานาจิตตัง อยู่ที่ว่า คุณอยากจะใส่หรือไม่ใส่ ถ้าคุณเล่นแล้วรู้สึกว่า list เนี่ยอา list เนี่ยมันค่อนข้างเป็นออกแนว control อยู่แล้ว ไม่ถนัดในการคุมบอร์ดเขาก็ใส่เป็นไดวอหรือว่า Bird War ในการกันเลือดเอาก็ได้ ก็อันนี้เป็น อ่า deck breakdown คลิปแรกของช่องเรา ไงก็ฝากด้วยอนาคต น่าจะมีมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่น่าจะมีแค่ Battle Spirit นะครับ
ทำให้ดีขึ้น
เราจะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านี้ ทั้งเรื่องของไมค์ที่ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวจะอัปเกรดไมค์ให้เรื่องของกล้องเรื่องของ คอนเทนต์นะครับ ส่วนคลิป fight ก็เดี๋ยวจะมีตามๆกันมานะครับผม แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครเจอกับใครนั่นเอง ยังไงก็ต้องฝากช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปละเจอกันคลิปหน้า